นิวซีแลนด์เป็นประเทศที่ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้ไป เป็นประเทศที่เคยได้ยินมาว่ามีแกะเยอะ เงียบสงบ แล้วก็อยู่ใกล้ขั้วโลกใต้ ไม่เคยคิดว่าพอได้มาแล้วจะประทับใจขนาดนี้ จนอยากมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้ชมความงามของประเทศนี้กัน ทริปนี้หมิวมีโอกาสได้ไปสัมผัสธรรมชาติที่เกาะใต้เป็นเวลา แปด วัน เจ็ด คืน โดยขับรถจาก Christchurch ลงไปจบทริปที่ Queenstown สำหรับหมิวแล้ว ทริปนี้เป็นทริปที่ทำให้อยากทำช่อง MillieMhew ขึ้นมาเพื่อแชร์ประสบการณ์ สถานที่สวยๆที่เราได้ไป ให้เพื่อนและครอบครัวที่ไทยได้ดู ไปท่องเกาะใต้กันหมิวกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ทริปนิวซีแลนด์นี้เราก็บินตรงมาจากที่เมลเบิร์น airport นะคะ ไปถึงที่ Christchurch ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเองค่ะ ตอนนั้นพวกเราไปถึงประมาณตีสองคนก็เลยยังไม่ค่อยเยอะมาก airport ก็เลยโล่งๆอยู่ จากนั้นทริปก็เริ่มโดยที่เราไปเอารถเช่าจากศูนย์เช่ารถใกล้ๆ airport ค่ะ โดยที่เราโทรไปเรียกให้เขาเอารถตู้มารับที่สนามบินได้เลย ดึกแค่ไหนก็มีรอบนะคะ แต่ว่าต้องจองเอาไว้ก่อน
สวัสดีค่ะพี่เบน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะฮัลโหลตอนนี้อยู่ที่ Castle Hill นะคะนิวซีแลนด์ก็
เป็นสถานที่ระหว่าง Arthur's Pass กับอ่า Christchurch ขับรถประมาณชั่วโมงหนึ่งถึง Christchurch วันนี้เป็นวันแรกครับเพิ่งมาถึง
ชั่วโมงกว่า เออเธอว่าแกะมันแบบตกใจจนมันไม่กล้าเดินปะดูดิ มันนิ่งมากเลยค่ะทุกคน มันต้องกลัวโดนต้อนไปกินแน่เลย ตอนนี้
เดี๋ยวไปถ่ายรูปข้างๆแกะดีกว่าเดี๋ยวไปกอดแกะโอ้เข้าไปไม่ได้เขามีรั้วกอดแกะเดี๋ยวไปกอดหน่อยแม้ว่าอ๋อตายมันมีรั้ว
บอกว่าคนตอนแรกก็คือ foggy มากๆ แต่ว่าตอนเนี้ยแดดมันเริ่มออกมาแล้ว แล้วเราก็เลยเดินมา explore กันมากขึ้น ถ้ามองข้างหลังจริงๆอะจะเห็นว่ามันมีหินเยอะๆ แต่ถ้ามองไปไกลอีกอะจะเห็นว่ามันยังเป็นแบบทะเลหมอกใช่ สวยมาก สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ถึงที่น้ำตกอะไรพี่เบน
โอ้ยยากเลยตัวนี้ Devil
Devil Drop
Punch
อ๋อ Devil Punchbowl Waterfall นะคะ อันนี้
เก่งมาก
เดินมาประมาณ สามสิบ นาที ขามาขาเดียวขากลับอีก สามสิบ นาที ซึ่งน้ำตกก็จะประมาณนี้เดี๋ยวโชว์ก่อนนะคะอันนี้จากข้างบนบนสุดนู้นลงมาข้างล่างนะคะ
ซึ่งตอนแรกอ่ะก็คือเข้าใจว่า เดินสามสิบนาทีคือเดินไต่ขึ้นใช่ไหมแล้วขาลงอ่ะต้องสบายแต่ไม่ใช่พอเดินไปถึงจุดหนึ่งขึ้นไปถึงปุ๊บแล้วเขาก็ให้ลงมา ก็คือจริงๆแล้วมันไม่ได้แบบสูงขนาดนั้นแต่ว่าเขาอยากให้เราเดิน เพราะว่าขามากับขากลับมันจะได้เหนื่อยเท่ากันอะไรประมาณนั้น เป็นไงความรู้สึกมาถึงเรารู้สึก worth it ไหม
สวย
สวยใหญ่
ใหญ่มาก
ใหญ่กว่าที่คิดนะคะตอนแรกมองจากไกลๆก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นประมาณก็โอเคถือว่าโอเคเลยนะเดี๋ยว โชว์ให้ดู ถัดมาคือ Lake Tekapo นะคะจำได้เลยว่าตอนที่ไปถึงเนี่ยคือเหมือนแบบยืนอึ้งกับความฟ้าของน้ำในทะเลสาบมันสวยมากๆเลยค่ะโดยเฉพาะที่เวลาที่เรามองไปไกลๆน้ำจะตัดกับภูเขาและท้องฟ้ามันเป็นอะไรที่ประทับใจมากๆพวกเราใช้เวลาถ่ายรูปกันเป็นชั่วโมงเลยค่ะ จะบอกว่าของจริงอะสวยยิ่งกว่าที่โชว์อีก เมืองเทกาโปนอกจากจะมีทะเลสาบที่สวยจนหยุดยืมหายใจแล้ว ยังเป็นเมืองที่มีจุดมืดหรือเขตอนุรักษ์ความมืดของท้องฟ้า ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Dark Sky Reserve ถือเป็นหนึ่งในสถานที่ดูดาวที่ดีที่สุดในโลก ใครที่ชอบดูดาวให้มาหยุดพักที่นี่ตอนคืนเลยค่ะ สวัสดีค่ะเช้าวันที่สองนะคะวันนี้เดี๋ยวจะไปที่ไหนพี่เบน
เอาคุก
วันนี้จะไป Mount Cook แต่ว่า on the way to Mount Cook เราแวะมา ชมวิวก่อนนะคะอันนี้โชว์ให้ดู
ขับรถที่นิวซีแลนด์ก็คือวิวสวยมากทุกคน ข้างทางคือมีภูเขาเต็มไปหมดเลย ตัดกับท้องฟ้าคือดีสุดๆเลยค่ะ
อ่ามี
สวัสดีค่ะ
มีแซนด์วิชมีน้ำ
ตอนนี้กำลังเริ่ม hike ที่แรกก่อนประมาณ ชั่วโมงครึ่ง one way
สองชั่วโมงครึ่ง
สองชั่วโมงครึ่งไปกลับ
ไม่ไปทางเดียวดิ
สองชั่วโมง <laughs> ไปทางเดียวเราก็จะหลอกตัวเองไปก่อนนะคะไม่เป็นไร ไปถึงแล้วก็เราก็จะบอกโอ้ถึงแล้วแล้วก็ขากลับมันก็มักจะ
แต่ง่ายก็ขับรถเดินลง
easier อยู่แล้วเนาะ
ใช่ถูกต้อง
เดี๋ยวหมุนให้ดู
นี่เป็นการทดสอบ
ทดสอบความอึด
ทดสอบ stamina นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะถึงที่ sealytrans แล้วค่ะ ขึ้นมาก็ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงได้เนาะ สองพันเก้า สองพันสองร้อย steps ก็สวยมาก แล้วก็เห็นทั้งวิวแบบทั้งหันกลับไปที่เริ่มต้น แล้วก็ทั้งฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่เป็น Lake Glacier เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะ นี่ตัดมาที่ดูคนนี้ก่อนนะคะ เหนื่อยเหลือเกินนะคะคนนี้ หันไปทางนู้น นี่เห็นเลย มีหิมะแอบปกคลุมอยู่บนภูเขาอยู่ ก็คือสวยมากๆค่ะแล้วถ้าเบนกล้องไปทางนี้ ก็จะเห็นว่ามันมี Lake Glacier อยู่ นู่นฝั่งนู้น ก็ฝั่งข้างล่างคือที่ที่เราไปมาก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ก็สวยเช่นเดียวกัน นี่เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดู พอขึ้นมาถึงแล้วทุกคนก็จะมานั่ง นายเขาก็เอาข้าวมากิน ส่วนเราก็เอาแซนด์วิชมากินนะคะ ไหนโชว์หน่อยเรา เอาอะไรมากินบ้างโชว์
แซนด์วิชเหรอ ได้
โชว์แซนด์วิช ส่วนอันนี้ก็คือ อีกหนึ่งกล้องนะคะที่เรามาถ่ายกันก็ คิวๆอีกแบบ นี่ ขนมปัง very yummy เย้โอเคค่ะ ถ้าตรงนี้นะคะ อาจจะต้องเดินระวังกันนิดนึง ว้าว โอ้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่ที่ High Country Salmon นะคะ มาดูเอ่อมันจะเป็นฟาร์มแซลมอน แล้วก็มีขายซาชิมิ แล้วก็ขนมปังต่างๆ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างใน แต่ว่าตอนนี้พี่เบนกำลังจะให้อาหารแซลมอนอยู่ค่ะ อะไร เมื่อกี้จะกินเนาะ
ตอนสุดท้ายอ่ะเราปลากินนี่แล้วเราก็กินมัน
ปลากินแล้วเราก็กินปลาต่อนะคะ ก็เป็น logic ที่
เท่ากับว่าเหมือนเรา
ecosystem แบบหนึ่ง
เท่ากับเรากินแบบ ไม่คือ
แต่มันก็เป็นแบบฟาร์มเลี้ยงแบบหนึ่งนะคะ ก็
แย่งกันแย่งกัน
มีเป็ดด้วย
ส่วนใหญ่คนที่มาก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่แวะเข้ามากินซาชิมิกินขนมกินอาหารกันค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจริงๆจะมีจุดที่ให้ตกปลาขึ้นมาเพื่อที่ซื้อกลับด้วย อาหารมีหลากหลายเลยนะคะ มีทั้งแซนด์วิช มีเป็นเบเกิลนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของซูชิหรือซาชิมิให้กับลูกค้าเลือกด้วยค่ะ
เย้
ปะ
แก้วใหญ่เหลือเกิน
อ่าเชียร์
อ่า เย้ ตั้ม
เอออ่า
ครั้งก่อนมันมากินเขามี scallop อย่างอื่นให้ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ถึง Omarama Clay Cliff ค่ะ ก็ข้างในเดินเข้ามาก็จะเป็นแบบหินหิน มันก็จะเป็นที่ที่แตกต่างจากที่อื่นที่เห็นมาในนิวซีแลนด์นะคะจะโชว์ให้ดู คือถามว่ามีอะไรไหม คือเข้ามามันก็จะมีแบบ มันก็สวยไปอีกแบบนึงอะไรเงี้ย ปีนได้ แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบทรายๆหินหิน สวยดี มีลิงหนึ่งตัวนะคะ มันขึ้นก็ยากอยู่แล้ว <laughs> ลงยากกว่าเดิมอีกค่ะ เพราะมัน steep มากๆ ถ่ายให้ดู ว้าว exactly
เขาเป็นนักวิ่งของ
สองสาวสวย
แน่นอน
คือถ้าวิวข้างหน้าสวยมาก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาถึงที่ Lake Wanaka แล้วค่ะ ก็มีเอ่อที่ที่ famous เลยก็คือตัว Wanaka Tree นะคะ คือจะเป็น stand alone tree ที่อยู่ตรงนู้นไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวเดินไปใกล้ๆให้อีกทีนึง แต่ว่าวันนี้อากาศดีมาก ตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงเย็นนะคะ แต่ว่าอากาศก็คือยังร้อนยังร้อนแบบไม่ได้ร้อนเกินไป มีแสงแดดแล้วก็เห็นอะไรชัดมาก ตรงเนี้ยเอ่อจะเป็นเหมือนตรงกลางที่เมืองเขาอยู่กัน คือก็จะเป็นเมืองน่ารักน่ารักแล้วก็ไม่ได้สูงมากค่ะ แล้วก็จะมองไปทางไหนก็จะเห็นเป็นแบบภูเขาทะเลเป็น lake อะไรแบบเนี้ย คือสวยมากๆ ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ชอบนะคะ Wanaka Tree ถ้าดูใกล้ๆ
ใหญ่
สวยมาก
ใหญ่
คนก็เยอะมาก จุดถัดมานะคะ เรียกว่า Beacon Point จุดนี้เป็นที่ที่ส่วนตัวส่วนตัวคนไม่ค่อยเยอะเลยค่ะ จำได้ว่าไปตรงนั้นถ่ายรูปแล้วก็นั่งชิลกันสักพักใหญ่ๆเลย เป็นอะไรที่สวยสุดๆ มองไปสุดลูกหูลูกตามีทะเลมีภูเขาสวยมากๆเลยค่ะ อยากให้ไปดูนะคะ สิบห้า นาทีจาก Wanaka Tree เท่านั้น สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่สี่นะคะ เราอยู่ที่ถนน Glenorchy นะคะ เป็น ทางผ่าน ซึ่งเราอ่ะกำลังแวะมาที่ Queenstown กันนะคะ วันนี้มา เดินเล่นในเมืองดู แล้วก็เลยเลยมานิดนึงเพื่อจะมาดูวิวต่างๆ โชว์บรรยากาศให้ดูค่ะ ค่ะวันนี้วันที่สี่แล้วนะคะ อยู่ที่นิวซีแลนด์ เป็นยังไงบ้างคะคนขับ
อันนี้อยู่ที่ Glenorchy
Glenorchy เนาะมาเดินเล่นแต่ว่า
อันนี้อันนี้ตามตาม
มัน
request จาก
ของคุณ
คุณแม่ดูดูช่องอะไรนะ
แม่
Went Over
Go no Go Went Go เว้ย
Go and Go
ชื่อ Go Went Go เขาพามา
แนะนำเมือง Glenorchy
Glenorchy ใช่ก็เลยมาตามทางของของช่องนั้นเนาะ ตอนนี้ก็มาเดินอยู่คือวิวโอเคเลยบรรยากาศดีมาก แต่ว่ามันเป็นแค่ทางเดินปกติแล้วก็แบบ มีต้นไม้สองทาง แล้วก็มีวิวที่เป็นภูเขาก็คือสวยอีกแบบหนึ่ง นะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบก็มาเดินได้เรื่อยๆ มันเป็นทางเดินที่ค่อนข้างง่าย ผู้ใหญ่หรือเด็กก็คือเดินได้หมด นะคะ โอเคสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Glenorchy นะคะ ตรงนี้เป็นเหมือนเป็นอ่า stopping point ของเราอันหนึ่งชื่อ Missus Woolley's um, General Store นะ
General Store
แล้วก็ตอนนี้มาดูกันว่าเราอยู่ที่ส่วนไหนแล้วนะคะ
เราอยู่ตรงนี้เมื่อกี้เราขับไปตรงนี้ เมื่อกี้เราขับไปตรงนี้ตรง bridge
ตรง bridge
ใช่ไหมแล้วก็ขับกลับปืดกลับมา เดี๋ยวเราขับกลับปืดไปเรื่อยๆไป Queenstown
ไป Queenstown
แล้วเย็นนี้ก็ขับปืดไปทางนี้ทางนี้ปืดไปตรงนี้
เพื่อที่จะไป wanaka อีกที่หนึ่ง
ไม่ใช่ทางนี้เนาะทางนี้ทางนี้ปืดขึ้นไป wanaka
จะไปจบที่ wanaka สำหรับคืนนี้
พรุ่งนี้ไป isthmus ตรงนี้แล้ว isthmus
อื ม
ตอนเย็นขับกลับมา
กลับมา Oh my gosh
อ่าอยู่ไหนตรงนี้
sounds very very far
ตรงนี้เปียโน
เราจะไปกันไกลมากเลยนะคะทุกคน
เปียโน
จะลองมาดูนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนกับ โอทาโก้นะคะ เป็นโอทาโก้ก็คือเหมือนเป็น region ของที่นี่ ก็ใหญ่มากๆ แล้วก็มีหลายจุดที่ให้เราพักชมได้ ใครที่ผ่านมาแถวนี้อย่าลืมแวะเข้ามาดูกันนะคะ ร้านของเขาน่ารักมากๆเลยค่ะ กระจกวิเศษ จงบอกข้าเถอะ ใครงามเลิศในปฏิทิน
ใครไง ไม่ใช่ฉัน
นั่นเอง <laughs> สวยมากเลย ได้ feel แบบอเมริกามากของ
อันนี้มากินที่ร้านชื่อ kika ที่ wanaka ร้าน fine dine ของนี้ มีที่เมืองนี้มีร้าน fine dine อยู่สองร้านร้านนี้เป็นร้านที่คนแนะนำน่าจะมากที่สุดร้านหนึ่ง ถ้าเวลา search อยากไปกินที่ไหน ที่ wanaka ร้านนี้จะขึ้นมาก่อน ก็เลยต้องลองมาลองชิมดู
Isthmus Peak ถือเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของหมิวมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นยอดเขาที่หมิวใช้เวลาปีนไปแล้วก็ปีนกลับ เป็นเวลากว่า หก ชั่วโมงเลย คือพูดได้ว่าเกิดมาไม่เคยเดินไกลขนาดนี้แล้วก็นานขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ เรารู้สึกว่ามันสนุกแล้วเราก็ตะลึงกับความสวยของธรรมชาติรอบๆ มีหลายทิวทัศน์ให้ชมตลอดการเดินทางรู้สึกฟินสุดๆไปเลยค่ะ ถ้าพูดถึง hike ดังๆในเกาะใต้ คนก็อาจจะพูดถึง Roy's Peak ซะส่วนใหญ่ แต่ Isthmus Peak ก็ popular ไม่แพ้กันเลยนะคะ ใครที่อยาก challenge ตัวเองแล้วมาเกาะใต้อยากให้ลองดูสักครั้งหนึ่งนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
Take it. If you leave it alone for just a split second, the wind will pick it up and open the fjord. The only reason I pick up your favorite hat is if you're still attached to it.
พวกเรานั่ง cruise กัน สอง ชั่วโมงเพื่อดู Milford Sound ค่ะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ indoor นะคะ คนก็จะเข้ามานั่งชิลๆกันข้างในค่ะ ดูบรรยากาศข้างนอกผ่านกระจก นี่ว้าว
ไง
อ๋อตรงยู
ที่เขาเอาเป็นตัวยู เพราะเมื่อก่อนตรงนี้เป็นโครเอเชียแล้วตอนนี้เหลือแค่นี้เหลือไม่แค่ แค่เป็นแค่เป็น
อ๋อแค่พีคนิดเดียว
แค่เป็นเหลือยาวยาวเหลือนิดเดียว
ตอนนี้นะคะ เราก็จะเดินปะทะลมกันเข้าไปก่อนนะคะ
นี่จะลบลบไม่ได้ นี่คือเป็นอย่างนั้น เอ็นตัวไป
เห็นเร็วๆเมื่อกี้
ฮะ
เห็นเร็วๆเมื่อกี้
นี่อยู่นี่ นี่ไงเห็นไหมสายตูดอยู่ เห็นไหม เห็นไหมเดินเดินเดินอยู่เนี่ยตัวเดียว แต่หัว
<laughs> ขอปิดท้ายคลิปด้วยความฝันของเรานะคะ พวกเราชอบนิวซีแลนด์กันมาก เลยอยากมาดูบ้านกันว่าบ้านราคาเท่าไหร่ เผื่อที่จะได้เก็บตังค์แล้วก็มาซื้ออยู่เป็น retirement home กันค่ะ
Open อยู่นี่ทางนี้ขวามือ Show home อยู่นี่ Show home open อยู่ตรงนี้
วิ่งตามหาความฝันนะคะผู้ชายคนนี้ แต่ก่อนจะเจอฝันเรา หมุนตัวไปมาก่อนนะคะ
วิ่งกลับ วิ่งกลับ วิ่งกลับแล้วกระโดดด้วย <laughs>